ตัวชัด เดี๋ยวสิ่งสกปรกโสโครกจะมาแปดเปื้อนคนสะอาดบริสุทธิ์อย่างชัด สูคือโพดคือพ่อกระดอกกระเดียเทให้กูขอวากับสูสะถอปีนี้เบิดปีกูเมย์น้ำสูสองคนนี่เท่านี้ ที่จริงแล้วครอบครัวกูไม่ได้มีหยังเดือดร้อนแม้แต่นิดเดียวเลย ยากแต่น้ำสูบัดขึ้นสอดแจ้งวันทอ สูจื้อไว้แต่ตั้งเมื่อนี้เป็นต้นไปเกิดมาเป็นคนทั้งทีต้องทำดีให้ได้ ความดีไม่มีขายทุกได้ยินบ่เคยได้ยินบ่เหรอซุปเปอร์ดับซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ปีหมูหูขี่ ผู้สวน อีขี่กันขากกันเล่าเก๋นั่นคือกันอีดอกท้าแต่วัดดวงอีปลาหมึกยักษ์กูจะเหยียบไอ้ห่านี่เป๊ะๆเดี๋ยวกลับบ้านไอ้หมากินมันกันนะกูปวดคนเดียวแต่มาเนี่ยมึงจะเรียนหนีไปไหนเหรอ มึงจะเรียนพ้นไปไหน หยุดกูบอกว่าให้หยุดไปแล้ว ลา วันนี้ เอาไปเขาข่มขืนจัดการแล้วคุณถึง ไป
ไปลิน ไปซะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้ว ความเป็นพี่เป็นน้องของเรามันขาดกันไปได้มือนี้ พวกมึงเห็นบทสมกับแม่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง กูยิ่งคนเดียว เลี้ยงลูกมาสามคนบ่มีพ่อ อดอยากทุกอยากบันได แม่ก็บืนบกบืนบา คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นั่ง
บอกแล้วเนี่ยบ่ต้องโชว์หลายดอก
ความอยากให้ลูกได้อยู่ได้กินคือบ้านคือเมืองเขา ลูกไห้ แม่ก็ไห้ เยี่ยมลูกหัวแม่ก็หัว ชีวิตแม่ทั้งที สามารถบอกให้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่คนเดียว แม่แม่คนเดียวเลี้ยงเรามาสามคนแม่ก็เลี้ยงได้ แต่ว่าเราสามคนนี่เด้อ เราสามคนมันเลี้ยงแม่มาได้ แม่กูตายแล้ว
บุญเติม เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเย่เป็นคนผิดเอง เย่สั่งสอนน้องไปลิ้นไปในทางที่บดีบ่งาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เย่บ่เคยเห็นให้แม่มีความสุข เย่บ่เคยเห็นคุณค่าของแม่แม้แต่น้อยเดียว กว่าเย่สิคิดได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็สายเกินไปแล้วบุญเถอะ
มันสายเกินไปแล้วแต่มึงมาสำนึกผิดอีกตอนนี้ ใส่ มึงมาสิบอลทิมบอกป่าแม่ มึงมันยังเครียดแบบนี้ เป็นอย่างสูงใจลำใจลำมึงไป ต่อไปนี้ มึงจะบอกมันมีเป็นน้องของกู มาทางใดไปทางนั้น ถ้าพวกมึงบอกไป มึงต้องตายด้วยมือของกูไอ้ลำพึงอย่าไปเล่นกูจะฆ่า
หาแม่หาแม่
ใจเย็นก่อนครับไอ้บุญถึง ผมว่าจะไปซ้ำเติมไพลินกับลำพึงเขาผมว่า สำนีก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นแล้วละครับ ไอ้บุญถึงจำคำที่แม่ท้องใบสั่งไว้บ่ได้ดีครับ ว่าให้หักกันแพงกัน ครอบครัวของเจ้าก็เหลือกันเพียงสำนี หักกันแพงกันซะนะครับผมว่า
แม่ ท้องสูงเบาถือ วิญญาณโตวิญญาณแม่โตจะบ่มีความสุขโดยเฉพาะวันนี้ตัวจะได้บวชจูงแม่ได้ละทำใจสักหักกันแพ่งอาจจะขาน้องเด้อ ลำพึงไปลินเอ้ย จำเส้นสมองไว้ได้ละบาดเด้อต้องมือนี่ไปฮอดมือตายคนเขาได้เกิดมาในโลกเนี่ย ถ้าเสือว่าเจ้าของเก่งกว่าพื้นดีกว่าพื้นนั่นคือคนขุดหลุมของเจ้าของไงจำไว้ อย่าเสียเจ้าของเกินไปฟังพื้นนำ ความดีไม่มีขาย อยากได้ทำเอาเอง พวกอาจจะไปวัดนะอยากไปก็ไปน้ำกันมะมาลามันไปขายน้องได้มะ ไปขายคน
พี่บุญถึง ไม่ได้ว่าถึงสติที่ขายไพลินตาย ไพลินแกยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ไพลินมันตัวไพลินมันมาดี ขาไพลินให้ตายได้บุญถึงไม่ได้จะไปอยู่กับแม่
น้องกู